Malachite Malachite เจ้าแห่งความรักความเมตตา เจ้าแห่ง ความสุขความอ่อนโยน เจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ Malachite ก้อนนี้ เขาสวยงาม Malachite ก้อนดิบ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เป็นแบบนี้แล้วตัว Malachite เนี่ยความมีเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเขาจะมี layer ที่เป็นแบบนี้ ลายลาย เพราะฉะนั้น ป้าแพมตั้งชื่อเขาว่าเขาเป็นเจ้าแห่งความรักความเมตตาความอ่อนโยน ความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ เวลาคนที่เขา หลงรัก Malachite เนี่ย เขาจะวาง Malachite ไว้ในพื้นที่ที่แบบว่า สถานอะไรก็ตามที่เป็นสถานสงเคราะห์เพื่อแบบ ฮีลฮีลเยียวยาจิตใจผู้คนอย่างเช่นบ้านพัก ของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อฮีลหัวใจให้คนที่เข้าไปอยู่ที่นั่นนะคนที่เข้าไปในสถานที่แห่งนั้นน่ะ ให้เขาแผ่พลังแห่งความรักความอ่อนโยนออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เขาเล่นพลังหินเนี่ยหรือว่า heart ไม่ใช่สิโทษโทษทีเขาเรียก crystal healer ที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนของป้าแพมที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยที่เขาจัดสนามพลังเนี่ยหินที่ขาดไม่ได้เลยนอกจากโพรง amethyst rose quartz เนี่ยเขาจะต้องมี Malachite บางทีพวกหินสีดำหิน clear เนี่ยเขาไม่ค่อยวางสักเท่าไหร่แต่เขาจะวางอะไรที่เป็นกระแสเมตตากระแสแห่งความรักซึ่งจะทำให้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นน่ะ ได้ได้รู้สึก รู้สึกว่าที่ที่เข้ามาเนี่ยใช่เลยเป็นที่ที่พลังความรักความอ่อนโยนความเมตตาสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ย Malachite ป้าจะเรียกว่าเจ้าแห่งความรักและเมตตา เจ้าแห่งการบำบัดเยียวยาหัวใจ คนที่ใจแข็งหรือว่าแข็งเป็นหินหรือว่าไม่เชื่ออะไรง่ายๆไม่จริงหรอกอะไรไม่ใช่หรอก อะไรอย่างเงี้ยเขาจะซอฟลงเยอะเวลาเขาอยู่ใกล้ Malachite เนาะ นี่ จะให้ดูลายเขาเขาไม่ใช่ก้อนสวยกริปนะคะเขาบอก นี่นะคะ
ธรรมชาติ
เพราะว่าเขาเป็นลายธรรมชาติของเขาแล้วอีกอย่างเนี่ย Malachite เนี่ยเขาจะมีความพรุน ในระดับหนึ่งซึ่งข้างหลังเนี่ยเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะมีสีแบบ เอ่อถ้าเป็นสีเขียวสีน้ำเงินปนไปด้วยเนี่ยเขาจะเรียกว่า azurite malachite แต่นี่เขาจะเน้นไปที่เขียว แล้วก็จะมีความเป็นตาตาความเป็นดอกความกระจายของเขาเหมือนเขามีจุดศูนย์กลางแล้วเขาก็ค่อยโตแล้วเขาก็มารวมกันอะไรประมาณนั้น